สืบสวนความจริงสวัสดีครับ วันนี้สืบสวนความจริงผมและทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเชื่อมโยงตรวจสอบและพิสูจน์ความจริง สืบสวนความจริงเรื่องแรกเราจะไปดูเรื่องร้องเรียนกรณีนายกอบต.บางปลาที่จังหวัดสมุทรปราการ ใช้รถหลวงครับไปขนสิ่งของเพื่อไปจัดงานขึ้นบ้านใหม่ให้กับตนเอง กรณีนี้คุณศรีสุวรรณจันยาไปยื่นคำร้องต่อปปช.ว่า น่าจะเป็นพฤติกรรม นำเอาทรัพย์สินที่เป็นของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตน กรณีนี้เคยมีคำวินิจฉัยของปปช.นะครับว่ามีข้าราชการบางหน่วยงานนั้นนำรถยนต์ไปใช้ประโยชน์ส่วนตนและก็มีการชี้มูลความผิด แต่กรณีนี้ก็มีข้อชี้แจงจากทางปลัดอบต.นะครับว่า รถยนต์ของทางราชการนั้น สามารถที่จะขอใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนก็ตาม
งานขึ้นบ้านใหม่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปาจังหวัดสมุทรปราการชนินทร์รื่นเริงเมื่อวันที่ 15 และ 16 มิถุนายน 2564 ชนินทร์ได้สั่งการให้พนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบางปลานำรถยนต์หลวงซึ่งเป็นทรัพย์สินของเทศบาลตำบลบางปลา ไปช่วยขนสิ่งของและอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในงานบริเวณหมู่ 6 ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ชาวบ้านในท้องที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการมองว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐหรือองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา โดยการนำเอารถยนต์หลวงทั้งใช้ขนอุปกรณ์ใช้รับส่งคนที่มาร่วมงาน สำหรับรถยนต์ทั้ง 5 คันประกอบด้วย 1. รถ 6 ล้อสีเขียวอ่อนยี่ห้ออีซูซุทะเบียนเลขที่ 837537 สมุทรปราการ 2. รถยนต์สีบรอนซ์เงินยี่ห้อโตโยต้าทะเบียนเลขที่นด3629 สมุทรปราการ 3. รถยนต์ 4 ประตูสีบรอนซ์เงินยี่ห้อโตโยต้าทะเบียนเลขที่กจ4169 สมุทรปราการ 4. รถยนต์สีบรอนซ์ทองยี่ห้ออีซูซุทะเบียนเลขที่กจ9781 สมุทรปราการและ 5. รถยนต์ 4 ประตูสีดำยี่ห้ออีซูซุทะเบียนเลขที่กช5329 สมุทรปราการ นอกจากการนำรถหลวงมาใช้ส่วนตัวแล้ว นายกอบต.บางปายังสั่งการให้เจ้าหน้าที่กว่า 10 คน ช่วยขับรถและขนของในวันงานขึ้นบ้านใหม่ของตนเองด้วย
คือเรื่องนี้แม้จะเกิดมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่วันที่ 15-16 มิถุนายนปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ประเด็นปัญหาเนี่ยเป็นประเด็นที่ พนักงานเจ้าหน้าที่ในอบต.บางปลาเนี่ย ค่อนข้างจะอึดอัดใจนะครับต่อพฤติการดังกล่าวเพราะอย่าลืมนะครับว่าการเอารถราชการหรือรถหลวงไปใช้ส่วนตัวเนี่ย ในทางกฎหมายแล้วถือเป็นความผิดงั้นการที่มีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เขาสำนึกผิดเนี่ยนะครับออกมาให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับก็ทำให้สังคมได้รับรู้ว่า มีการกระทำนะครับก็คือการนำรถหลวงหรือรถราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวของนายกอบต.บางปลาในงานบุญบ้านหรือบุญส่วนตัวที่บ้านเนี่ย เป็นเรื่องที่ สังคมให้ความสนใจนะครับ
ปลัดอบต.บางปาในฐานะผู้บังคับบัญชาฝ่ายข้าราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบางปาเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นว่า นายกได้เชิญชวนพนักงานเจ้าหน้าที่อบต.ไปกินข้าวเที่ยงที่บ้าน แต่อาจไม่มีโต๊ะเก้าอี้รองรับมากเพียงพอ เลยให้พนักงานเจ้าหน้าที่อบต.ไปจัดหามาเอง
ประเด็นวันนั้นก็คือมีการทำบุญประจำปีที่บ้านท่านนายกนะครับ ก็คือมีการบูชาพ่อปู่ที่บ้านท่านนายกนะครับ แล้วก็นะครับจริงๆแล้ววันนั้น ท่านนายกท่านบอกกับผมว่าวันนี้ท่านจะทำบุญพนักงานข้าราชการคนไหนจะไป ตอนกลางวันไปทานข้าวที่บ้านท่านก็ได้นะครับ แต่ว่าบ้านท่านอ่ะโต๊ะเก้าอี้ไม่พอนะถ้าข้าราชการไปเนี่ยปลัดก็ดูว่าจะไปยังไงจะมีที่นั่งที่อะไร ผมก็เลยบอกกับทางเจ้าหน้าที่ลูกน้องไปว่าอ้าวมื้อกลางวันมื้อเนี้ยท่านนายกท่านจะทำบุญเสร็จท่านจะเลี้ยงข้าวใครจะไปทานข้าวบ้านนายกก็รบกวนช่วยกันหาโต๊ะเก้าอี้ไปด้วยเพราะว่าที่บ้านท่านน่ะโต๊ะเก้าอี้ไม่พอสำหรับพวกเรา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ศรีสุวรรณจันยา เห็นว่าการนำเอารถของทางราชการไปใช้ในกิจกรรมเพื่อเป็นประโยชน์ของตนเอง เป็นการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตหรือไม่ จึงยื่นเรื่องร้องเรียนต่อสำนักงานปปช. สอบนายกอบต.บางปา ชนินทร์รื่นเริงและพวก
เรื่องนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงไม่อาจจะนิ่งเฉยอยู่ไปได้ก็ได้พยายามรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานนะทั้งคลิปวิดีโอทั้งภาพนิ่งนะครับทั้ง คลิปบันทึกเสียงการสนทนากันต่างๆเหล่านี้นะครับมายื่นให้ปปช.ได้ดำเนินการเป็นพยานหลักฐานนะฮะไต่สวนซึ่งทราบข่าวว่าทางปปช.ในพื้นที่ก็รับทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็ได้ลงไปในพื้นที่เพื่อไปเก็บประมวลข้อมูลหลักฐานทั้งหมดนะครับเพื่อมาดำเนินการตามกฎหมายแล้วนะครับ
สำนักงานปปช.สมุทรปราการสอบถามข้อเท็จจริงจากปลัดอบต.บางปาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งตรวจเอกสารการขออนุญาตการใช้รถหลวงขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ โดยปลัดอบต.บางปาชี้แจงว่ามีระเบียบการขอใช้รถของทางราชการโดยประชาชนทั่วไปสามารถขอใช้ได้และนายกอบต.บางปาก็ถือเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ประเด็นนี้ก็คือว่ารถหลวงหรือว่ารถที่ใช้ในการปฏิบัติราชการจริงๆถ้าอยู่ในตำบลบางปลาถ้าไม่คิดว่านายกคือนี่คือนายกก็คือชาวบ้านจริงๆเรื่องของการให้บริการพี่น้องประชาชน ราชการเราก็ใช้รถหลวงนะครับไปให้บริการพี่น้องประชาชนถ้าไม่ติดว่านี่คือนายกนะครับเราไปให้บริการพี่น้องประชาชนในตำบลนะครับเป็นเรื่องผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนก็ได้รับถ้าใครร้องขอมาก็ได้รับการให้บริการประชาชนเพราะว่าทุกท้องถิ่นทุกที่ท้องถิ่นทุกแห่งนะครับเรื่องการให้บริการพี่น้องประชาชนในเรื่องของพื้นฐานพวกนี้ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเราก็เคยเห็นว่าปปช.ได้ชี้มูลความผิดนะครับแล้วก็ส่งเรื่องให้ทางศาลได้พิจารณาพิพากษาลงโทษนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าพนักงานท้องถิ่นรวมทั้งนักการเมืองด้วยนะครับหลายต่อหลายรายนะครับโดยเฉพาะความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตรา151นะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา157นะฮะเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะหรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือการนำทรัพย์สินหรือการใช้ประโยชน์ทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยมีความผิดนะครับซึ่งมีอัตราโทษค่อนข้างสูงด้วยกันจำคุกตั้งแต่5ปีจนถึง20ปีหรือแม้แต่กระทั่งประหารชีวิตนะครับก็มีแล้วแต่ว่าศาลจะใช้ดุลพินิจในการพิพากษาลงโทษอย่างไรนี่เป็นประเด็นสำคัญที่เราไม่อยากให้สังคมไทยเพิกเฉยต่อกรณีที่นักการเมืองไม่ว่าจะระดับชาติระดับท้องถิ่นหรือแม้แต่ข้าราชการจะระดับไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่องค์กรอิสระหากนำ รัฐราชการซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนรวมเนี่ยไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวต้องถือว่าเป็นความผิดและจะต้องมีบทลงโทษที่รุนแรงครับ
กรณีเจ้าหน้าที่รัฐนำรถราชการหรือรถหลวงไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวคณะกรรมการปปช.เคยชี้มูลความผิดและส่งเรื่องฟ้องศาลดำเนินการคดีอาญาปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านตะโนดอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย และอดีตธนารักษ์พื้นที่พะเยาจังหวัดพะเยาพัชรินทร์ทิพยพลาติกุลเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ2รายที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกและปรับเงินจากการนำรถยนต์ราชการหรือรถหลวงไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว 21 ธันวาคม 2563 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำพิพากษาว่า ประกิต พรจันทรารักษ์ มีความผิดตามมาตรา 151 เมื่อเป็นความผิดอันเป็นบทเฉพาะแล้ว ไม่จำเป็นต้องปรับบทตามมาตรา 157 อันเป็นบททั่วไปอีก ลงโทษจำคุก 5 ปีไม่รอลงอาญา 8 พฤศจิกายน 2564 ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแก้เป็นว่า ลงโทษจำคุก 5 ปี และปรับ 30,000 บาท ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาลดโทษให้ 1 ใน 3 คงจำคุก 3 ปี 4 เดือน และปรับ 20,000 บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปี นอกจากนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 มีคำพิพากษาว่า พัชรินทร์ ทิพยพราติกุล มีความผิดตามมาตรา 151 162 วงเล็บ 1 วงเล็บ 4 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดทำเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษตามมาตรา 151 ซึ่งมีอัตราโทษหนักที่สุด จำคุก 5 ปีและปรับ 40,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง คงจำคุกจำเลย 2 ปี 6 เดือน และปรับ 20,000 บาท โดยให้รอการลงโทษจำคุกไว้มีกำหนด 2 ปี
ความจริงทั้งสองคดีเนี่ยลักษณะเดียวกันครับว่า 1 อย่างเช่น ในคดีของนายประกิตพรจันทรักษ์นะครับ ตนเองมีหน้าที่ดูแล รักษาครอบครองรถของทางราชการนะครับ ปรากฏว่านำรถของทางราชการที่ตนเองดูแลรักษาเนี่ยนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตนซึ่งไม่ใช่ประโยชน์ของทางราชการ เพราะว่าการนำรถหลวงไปเนี่ยมันต้องใช้ในระบบทางราชการ มันมีระเบียบวิธีปฏิบัติ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ยมันเกิดความเสียหายขึ้น เช่น ค่าน้ำมันความสึกหรอของรถนะครับในการใช้งาน อีกท่านหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันก็คือเป็นเรื่องการกล่าวหาธนารักษ์พื้นที่พะเยาก็เช่นเดียวกันครับ คือลักษณะเหมือนกับเป็นการนำรถทางราชการเนี่ย คิดว่าเป็นรถส่วนตัวหรือรถประจำตำแหน่งนะครับเพราะตำแหน่งของเขาเนี่ยไม่ได้มีรถประจำตำแหน่ง แต่เขาใช้รถยนต์เหมือนรถประจำตำแหน่ง คือนอกจากใช้ในทางราชการแล้วก็เอาไปใช้งานส่วนตัวไปนู่นไปนี่ นอกจากนั้นยังมีการเบียดบังเวลาทางราชการ และมีการรายงานเท็จเกี่ยวเรื่องการใช้รถด้วย ความจริงมันเคยมีคดีที่ปปชชี้มูลเป็นคณบดีของ วิทยาลัยพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร สังกัดกรุงเทพมหานคร ถ้าไปค้นดูจะมีคำพิพากษาของศาลเลยว่าตอนนั้นในฐานะเป็นคณบดีเนี่ยมีการจัดงานแต่งงานลูกสาว ก็เอาเครื่องเสียง เอาอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ นอกจากนั้นเอาคนงานของ ลูกจ้างเนี่ยของทางโรงพยาบาลเนี่ยเอาไปใช้งานในวันที่จัดงานแต่งงานศาลก็พิพากษาว่าเป็นเรื่องการนำทรัพย์สินของทางราชการเบียดบังทรัพย์สินของทางการไปใช้ประโยชน์ส่วนตน แล้วก็ลงโทษจำคุกนะครับ แต่น่าจะเป็นให้รอลงอาญาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการใช้ของหลวงนะครับ ถ้าพิสูจน์และฟังข้อเท็จจริงได้เป็นการนำไปใช้ส่วนตนจริงเนี่ยนะครับก็มีมูลความผิดเช่นเดียวกัน มีมาตรฐานที่ศาลวินิจฉัยชี้มูลในหลายคดีแล้วครับผม
กรณีร้องเรียนกันลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับปปช.ก็จะต้องรับดำเนินการไต่สวนและเรียกฝ่ายที่ถูกกล่าวหามาชี้แจง ถ้าสามารถหักล้างข้อกล่าวหาได้ก็จะพ้นความผิด ในช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามตรวจสอบกรณีที่เราพบว่าขณะนี้กฎหมายใหม่ด้านยาเสพติดมีการแก้ไขนะครับให้สามารถทำลายยาเสพติดได้ โดยไม่ต้องรอคดีสิ้นสุดครับ